ที่พัทลุงเขาจะเรียกว่าแกงงานนะครับ เมื่อวานได้มาหลายถุงเลยนะ เพราะว่า ในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีแบบ เวลามีงานอะไรเงี้ยนะฮะพอเรา ใส่ซองทำบุญไปเขาก็จะ ตักกับข้าวใส่ถุงให้เรากลับบ้านนะ แกงงานก็จะเป็นอะไรที่แบบ รสชาติแบบเข้มข้นนะครับ ถึงเครื่องอะไรเงี้ยนะ มีที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือ เป็นแกงเนื้อแบบน้ำขลุกขลิกมันๆนะแต่วันนี้ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นแกงกะทิหมูนะ ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ แกงงานนะครับ